สำหรับคนที่สิเข้ามาขอบวชอยู่นำก็ให้ทองคำขอบวชเอาเองได้ คำอันขานนาคนั่นแหละ คำขออุปสมบท ผู้ใดได้เร็วคนนั้นก็ได้บวชเร็วนั่นแหละขึ้นอยู่กับตัวเองเด้อ สำหรับคนที่อยากมาที่ได้ยินได้ฟังอยู่แม้นอยากได้ยินได้ฟังอยู่ก็ตาม แต่ว่าคิดว่าบ่มีเงิน คิดว่ายากหลายๆอย่าง ถ้าเฮาเต็มใจสักอย่างแล้วมาเลย มาเฉพาะตัวเองนั่นแหละถือบัตรประชาชนมานำ แล้วก็จะนำคดีความมานำที่คดีบ่ทันแล้วบ่ทันเสร็จ หมายถึงว่า ถ้ามีการแจ้งจับหรือว่าหยังก็สร้างในโรงพักนะ ที่เป็นคดีนี่ก็คือบ่รับ เพราะว่าเฮาเอาบัตรประชาชนนั่นน่ะหมายเลขบัตรนั่นน่ะไปสแกนเบิ่งว่ามีคดีติดตัวบ่ สำหรับผู้อยากบวชมีความศรัทธา อยากสืบสานรักษาศาสนา ถือบัตรประชาชนมาโลดบ่ต้องมากังวลเรื่องว่าย้านบ่มีเงินบวช มาโลดที่ เป็นเจ้าภาพให้เองเบิดดอก จังว่าบ่ต้องกังวลเด้อไผสิมามาโลด คอยตั้งใจมาเถอะ จังว่าหลายคนกังวลว่าถามเขาถาม มีค่าใช้จ่ายเท่าใด บ่มีมาโลด ย้านแต่บ่มีผู้บวชเท่านั้น ถึงมันมี ทางหลวงพ่อก็สิจัดการเอาเองดอก กับคนที่อยากเข้ามาฝึกหัดปฏิบัตินำ ระเบียบการมีแนวใดระเบียบการก็ บ่มี มากับบัตรประชาชนแล้วก็มา ลงทะเบียนนำเขาเขาก็หาห้องพักให้ดอก เออนำของใช้ส่วนตัวมาเอาเอง เออสบู่ยาสีฟันถ้าผู้หญิง อยากแต่งตัวแน่ก็เอาแป้งพับลิปสติกนั่นล่ะถ้าเป็นเม่นอยู่ก็หาอนามัยก็เอามานำ แต่ว่าอยู่นี่ก็มีให้อยู่ดอก เออ สุดธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ บ่ได้มีแบบฟอร์มอิหยังดอกมาโลด สำหรับผู้ถามว่า มีค่าใช้จ่ายบ่บ่มี เออทั้งบวชพระทั้งพวกสิเข้ามาปฏิบัติ ของใช้ส่วนตัวก็เอามาตัวเฮาบ่ฮู้เด้ว่าหยังใส่เสื้อในชั้นใดเฮาก็บ่รู้เด้ต้องมาแก้ให้เบิ่ง เนาะเฮาสิไปกำเบิ่งซะก่อน <laughs> เออจังสิบอกถูกเบอร์นั้นเบอร์นี้ เออเบอร์เก้าเบอร์หยังสิเอาว่าโกหรือสิเอาหยังวิโอลาหยังก็ว่าไป เออหรือแนวอิหยังอิหยังมอยเจอไรเซอร์อิหยังนั้น <laughs> เออเฮ้ย เนาะ <laughs> เออถ้าสิถามเอาเบิดซุแนวโลดกางเกงในจังซี่ก็เอามาเอาเองนั่นล่ะเว้ยเนาะ เออของพระมันบ่มีเด้ <laughs> จังซั่นล่ะ มาโลดบ่มีค่าใช้จ่ายเด้อ สำหรับผู้อยากบวชบ่ว่า บ่ว่าเณร บ่ว่าพระนะอยากบวชเป็นพระบวชเณรมาโลด ได้ทั้งนั้นแหละให้โอกาสเบิดทุกคนเลย เออ เจ้าสิเป็นแนวใดมาก็ช่างแต่ว่าเจ้าบ่มีคดีติดตัวในขณะนั้นให้โอกาสเบิด จังซั่น หลวงพ่อให้โอกาสทุกคนแต่ตัวเองนั่นสิให้โอกาสตัวเองบ่ เนี่ยข้อสำคัญมันคืออยู่ที่ตัวเองจะให้โอกาสตัวเองบ่ นั่นแหละ <coughs> ทีนี้สำหรับ ความรู้ที่เฮาได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษามาในพระไตรปิฎก หรืออ่านประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ประวัติพระ อริยสาวก ในสมัยพุทธกาลก็ตาม หรือประวัติความรู้อันเป็นของท้องถิ่นพื้นฐาน ต่างๆก็ตามความรู้ทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าเฮาบ่ทันได้ลงมือปฏิบัติ เฮาบ่ทันได้รู้ลมหายใจตัวเองเฮาบ่ทันได้รู้ความรู้สึกนึกคิดตัวเอง ความรู้ทั้งหลายเหล่านั้นมันจึง มันแค่เป็นความรู้ที่อยู่ในวงแคบๆนะวงแคบๆ ก็สามารถจินตนาการได้อยู่ จินตนาการว่าแบบนั้นจินตนาการแบบนี้ สร้างวาทกรรมได้ นะ สร้างวาทะสร้างคำพูดจากจินตนาการของตนเองที่สรุปเอาเอง เออแล้วก็มีการถกเถียงกัน นี่แหละจังว่าเฮาเน้นย้ำอยู่ตลอด เออจะสร้าง กรรมโดยจิตเจตนาในการจินตนาการจากตัวเอง ตราบใดที่เฮายังวางความเห็น ของตนเองบ่ทันได้นะ ตามนั้นเฮาจะทันถึงของจริงจักอย่าง นะจึงเน้นย้ำแต่ละคน นะ ความรู้เมื่อเฮารู้แล้วอ่านแล้วท่องจำแล้ว เอาไว้แต่เปรียบเทียบประสบการณ์ของตนเองเด้อ บ่แม่นเอาไว้แต่ไปละกิเลสผู้อื่น เออ การละกิเลสผู้อื่นคือการเพิ่มกิเลสของตน บ่แม่นเอามานะทิฏฐิต่างๆคำว่ามานะคือใจทิฏฐิคือความเห็นที่ฝังแน่นจดจำจารึกบันทึกเอาไว้ จนเกิดกลายเป็นสัญญาอารมณ์ขึ้นมา จังว่าเฮา ทุกคนที่ เข้ามาฝึกหัดปฏิบัติก็คือว่าให้วางไว้ก่อน วางความรู้ วางความรู้วางความเห็น ไว้ก่อน ตัวเองฝึกหัดปฏิบัติไปแล้วจึงเอาความรู้ความเห็นต่างๆนั่นออกมาเทียบกัน นั่นแหละ คือเฮาจดจำหลักสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมนะ เออเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในกายหายใจเข้ายาวเขารู้ว่ายาวหายใจออกยาวเขารู้ว่ายาว เออนี่คือความรู้แต่ว่าความจริงบัดนี้ เออท่านั่งก็งุดหงิดอึดอัดมือก็ว่างบ่ถือ แบบว่าว่างบ่บ่พอใจตัวของเองนั่นแหละงอกๆแงกๆเดี๋ยวก็เจ็บแข้งเดี๋ยวก็ปวดขาเดี๋ยวก็ตีงุกๆงักๆนี่ต่างหากความจริงมัน อืม แล้วจังว่าส่วนมากเอาจินตนาการ มาสร้างวาทกรรมสร้างจิตเจตนาทางใจ ค่อยถกเถียง ค่อยตำหนิติเตือนกัน พวกความรู้หลายส่วนมากเลยคำว่าความรู้หลายคือความจำความจำมาหลายได้ยินได้ฟังมามากอ่านมามาก ส่วนมากสิยกตนเป็นคนสำคัญ ยกตนเป็นคนสำคัญ บ่ว่าเพิ่นสิเทศน์ไปเรื่องใดหรือเว้าไปเรื่องใด เพิ่นสิคุยยกนั่นยกนี่ไปเรื่องใดก็สร้างมันสิเข้าใจว่าว่าให้เจ้าของเด้ เออมันสิเข้าใจว่าว่าให้เจ้าของ เออ ถ้าว่าไปทางดีหมายถึง คำว่าดีของเขานั่นคือว่าถูกต้องกับความคิดเห็นของเจ้าของที่ของยึดไว้ มันสิก็ได้ยิ้มยิ้มย่องดีใจและสิไปหายกข้อความต่างๆมาอ้างเพื่อสิยกตนขึ้นมาว่า ถูกแล้ว ว่าดีแล้วนี่เห็นไหมไปตามที่เราบอกมันจะเป็นจังซี่ แต่ว่าถ้าอันใด ไม่ถูกตามความเห็นของเจ้าของเองมันก็สิไปหายกอ้าง ข้อความอันนั้นอันนั้น มาเพื่อที่จะ ให้คนเห็นไปตามความคิดเห็นของตนนั่นเอง สิไปยกอ้าง <coughs> ถ้าเขาบ่ฟังถ้าเขาว่านั่นนี่ให้มันสิโมโห นี่ต่างหากความจริง มันสิโมโหมันสิถกเถียงมันสิสร้างวาทกรรมมันสิไปยกอ้างคำต่างๆจากพระไตรปิฎกว่าคำของพระพุทธเจ้าบ่ว่าคำของพระสาวก คำของครูบาอาจารย์ต่างๆตามสำนักต่างๆมา เพื่อที่จะให้คนอื่นลงความเห็นของตน ตราบใดที่ยังบ่อาจสามารถที่จะละความเห็นของตนได้ จะเว้าเรื่องปล่อยวาง นั่นแหละ นี่คือความจริงต่างหากอารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจยังมีอยู่นี่ เออปล่อยวางบ่บ่ได้แต่ยังมีอารมณ์แบบนี้นะทั้งเบิดมันละอารมณ์ตัวเดียวนั่นแหละ บอกว่าความรู้ทั้งหลายให้เก็บไว้ ค่อยเปรียบเทียบกับประสบการณ์ตน อ่านมาแล้วมันก็ได้แต่จินตนาการนั่นแหละ จินตนาการคนบ่เคยออกป่าเว้าเรื่องป่าเว้าจังได๋ก็สร้างบ่ถูก เออคนบ่เคย เดินทางไปตามสถานที่นั้นๆบ่ได้ย่างไปบ่ฮู้จักดอกว่าทางมันขรุขระแบบใด มีต้นนั่นต้นนี้แบบนั้นแบบนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบใดบ่ได้บ่ถือส่วนมากมันสิไปเว้าสรุปเอา สรุปแบบนั้นแบบนี้สรุปก็คือความเห็นของตนเด้บ่ได้วางความเห็นตนเด้ ความเห็นของตนเป็นใหญ่นี่ทิฏฐุปาทานศีลพัตตุปาทานนี่เฮาเว้าประจำอยู่แล้ว ทิฏฐุก็คือทิฏฐินั่นแหละ ทิฏฐิที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ในในอุปทานทั้ง อุปทาน นะ <coughs> ตาม ทิฏทิฏฐิหรือทิฏฐุปาทานภาษาบาลีว่าก็คือความเห็นที่ตัวเองเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้แล้วเกิดเป็นอัตตาตัวตนเอาไว้แล้วเนี่ย สรุปเอาไว้แล้ว ศีลพตุปาทาน ศีลพัตตุปาทานย่อมมาจาก การได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้จดจำ แม้กระทั่งได้เป็นมาเองโดยซ้ำไปเนี่ย มันก็สิยกขึ้นมาอ้างเพื่อให้ผู้คนลงความเห็นของตน เอาความเห็นตนเป็นไง เออเนี่ยเพราะว่าได้ยินได้ฟังเพราะว่าได้เป็นมาพร้อม นี่เป็นสั้นแล้วก็เลยยกอ้าง อย่างสั้น กามุปทานความพอใจ นี่ความพอใจเด้ ความยินดีความพอใจ อัตตวาทุปาทานความรู้สึก พอใจและไม่พอใจนั่นแหละอัตตา ตัวตนวาทุ เออ แสดงออกมาทั้งปากปาทานจากสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นมาเกิดก่อเป็นอารมณ์ความรู้สึกนี่ แล้วก็สิมายกอ้างไปเอาคำของพระพุทธเจ้าเอาคำของพระสาวกเอาคำของครูบาอาจารย์สมัยปัจจุบันนี้ นะมายกอ้างเพื่อให้คนเห็น เพื่อให้ลงความเห็นของตน จังสั้นจึงบอกว่า ความรู้ในพระไตรปิฎกเป็นความรู้ที่เฮาเอาไว้เป็นแบบแผนแนวทางตัวอย่างไว้ตักเตือนตน ไม่ใช่ไว้ข่มคนอื่นนะ จินตนาการซื่อๆเด้อันที่ว่านั่นจินตนาการเราสรุปลงตามความเห็นของเจ้าของเอง ความรู้ในพวกนี้ แล้วเฮาจึงเน้นของจริง ของจริงย่างไปตามป่านี่ เสียงดังเคาะแคะหูวัดเฮ้ยมันหยังวะความคิดออกแล้วนี่เด้เฮาเน้นเอาหม่องนี้นึงเด้ เด้อ นั่นแหละ <coughs> เฮาก็เน้นหลักอานาปานสติอยู่แล้วรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกบ่ว่าสิยืนเดินนอนนั่งได้ทั้งนั้น เออ มันมันมีแต่เว้าแบบสรุปเอาสรุปเอา คนเป็นจริงๆเอาเดินจงกรมนี่เดินตามทางที่จัดไว้แล้วนี่เดินจับลม เออ เดี๋ยวตาก็ล็อกเล็ก ไปเบิ่งพุ่มไม้นั่น ไปเบิ่งเศษฝอยอันนั้น เออลมพัดใบไม้แป๊ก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 งวกไปเบิ่งมั่งนั่น นี่ต่างหากได้ที่เฮาเน้น เออถ้าว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ ในกายคือลมหายใจนั่น เมื่อมีสติรู้อยู่ในกายมั่งอาการปิติเกิดมั่งก็ให้มันอยู่แค่นี้นึงเด้ นี่เฮาเฮาเน้นตัวนี้เด้ความจริงมัน <coughs> ประสบการณ์จริงๆของเฮา ย่างไป เสียงนกฮ้องแวกแวกเวกเวก นกหยังวะความคิดออกไปล่ะ รีบดึงกลับมาสู่ลมหายใจ เออเสียงหมาเห่างงงงงง เออฮะหมาเห่าไผวะ เออบางทีก็รำคาญมันโอ้ยตื่นเบิดหนีแม่มึงเอ้ยนี่มันไปละเนี่ย จริงเฮาควบคุมสติก็สตินี่อย่าเอาไปอยู่น้ำเสียงต่างๆ ไปคิดถึงเสียงหมาไปคิดถึงเสียงนกไปคิดถึงเสียงลมไปคิดถึงนั่นแต่ให้คิดถึงลมหายใจเข้าออก บ่ว่าจะยืนบ่ว่าจะเดินนอนนั่ง นี่ต่างหากเขาเน้นความรู้จริงตัวนี้ต่างหาก ที่ประสบการณ์ตัวเอง และส่วนมากที่สรุปใส่วาทกรรมกันล้วนแล้วแต่เป็นการทำลายสังหารตน และความรู้จำ เป็นจั่งซั้น <coughs> สำหรับ คนที่เข้าใจว่าตัวเองเก่งแล้วดีแล้วเป็นแล้วเด้นั่นมันบ่แม่นเด้นั่นน่ะ เออ จั่งซั้นจังว่าพวกเฮาเน้น เฮาเน้นเฉพาะพวกเฮานี่แหละ ส่วนผู้อื่นเขาสิ แสดงความเห็นเป็นแนวใดห้ามตอบ เข้าใจว่าล่ะผู้ตอบมีผู้เดียวเท่านี้ ตอบก็บ่แม่นตอบเขาเด้ตอบเป็นกลางๆเออเป็นดุจดังลมหรืออากาศแล้วถ้าไฟสิหายใจเอา เป็นดุจดังแสงดวงพระอาทิตย์แล้วแต่ผู้ใดสิเห็นทาง ต่างหากเขาบ่ได้เน้นจำเพาะเจาะจงไผใดๆทั้งสิ้น นั่นแหละ ถือว่าเขาสิคอมเมนต์มาเขาสิถามมาเขาสิด่ามาแนวใดอย่าไปตอบเด้อ ฟึบเขาเบิ่งความรู้สึกนึกคิดเจ้าของทันทีเด้อ เวลาเขาด่ามาปั๊บ อย่าไปเบิ่งความรู้สึกเขารู้จักว่า เบิ่งความคิดเฮาปั๊บนี่ถ้าเฮามีอารมณ์ปั๊บอุ้ยกูยังไกล จักบ่ล่ะ กูยังไกลจากความว่าปล่อยวาง เพราะอารมณ์ความรู้สึกในพอใจก็มี เออถ้าเขาว่ายินดีด้วยนะนี่สาธุด้วยนะอุ้ยดีจังดีใจเด้ เบิ่งความคิดเจ้าของโลดปั๊บอ้าวกูไปยึดหยังกูคือเป็นแนวนี้โลดนี่นำเขามาสอนตนสอนตนเข้าใจว่าล่ะ เออแต่เขาด่ามาแบบพูดไม่ถูกนี่พี่ไม่ได้ถูกทำลายสงฆ์ทั้งสั้นสิเข้าใจบ่นี่ ปั๊บเขามาเบิ่งเจ้าของโลดกูกำลังแบกเรื่องใดไว้ยึดเรื่องใดได้ นี่ต่างหาก ให้เอาตัวนี้เด้เบิ่งเจ้าของเบิ่งโตใจเจ้าของเบิ่งตัวความคิดเจ้าของเบิ่งความรู้สึกเจ้าของฉันยังฮ้อนวืดหน้าขึ้นมาเวลาเขาด่า กูยึดเรื่องใดโลดนี่นำเขามาเบิ่งเจ้าของตัวนี้ต่างหากเด้อ บ่แม่นให้ไป บ่แม่นมึงเว้าบ่ถูกกูต้องอธิบายผิดเข้าใจว่านั่น เออ น่ะเป็นทางแห่งมาร มารมันฆ่าหยังฆ่าความสงบในตนฆ่าความดีของตน เข้าใจว่าล่ะ ความเห็น ว่ากูต้องอธิบายมันเข้าใจซะก่อนที่ไหนได้ก็ยึดในศีลพตุปาทาน จากบอกจากการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้จดจำมา ยึดแม้กระทั่งตัวบุคคลและอาจารย์ที่โดยซ้ำไป เขาด่าอาจารย์กู นั่นเบิ่งดูนั่น ตั้งแต่หลักการที่เพิ่นเขียนไว้แล้วในพระไตรปิฎกในหนังสือต่างๆเฮาก็ยังบ่ให้ให้ยึดแต่ให้เอามาเทียบตนเข้าใจบ่บ่แม่นยึดเพื่อว่าจะไปสังหารผู้อื่นเด้ จะเอาไปชนะเขาบ่แม่นเด้เขาด่าครูอาจารย์เจ้าของเอง เออศูนย์ขึ้นมาก็ยึดฮอดในครูอาจารย์มันธรรมดาบ่ เออให้ปล่อยทั้งเบิดเด้อันเรื่องของคำว่าปล่อยนี่ปล่อยเบิด ทั้งสั้นทั้งหากเนี่ยเพื่อสิให้เห็นความรู้สึกนึกคิดตัวเอง นี่ต่างหากตัวที่เฮาเน้นย้ำมาตลอดตลอดเลย เออ จำไว้เสมอโลดเฮาบ่อาจสามารถไปเปลี่ยนทิฏฐิไปเปลี่ยนความคิดเห็นของใครได้ นะ เขาคิดแบบนั้นแบบนั้นเขาก็ทำไปของเขาแบบนั้น เออสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมจิตเจตนานั่นแหละคือตัวกรรม ความคิดกับความรู้สึกของเขานั่นแหละเอิ้นว่ากรรมเขา เออเฮาจะไปเปลี่ยนความเห็นเขาบ่ได้ จงเปลี่ยนความเห็นตัวเองให้มันหมดหอดความเห็นเจ้าของ บ่มีความคิดเห็นหยังอีกพูดอ่ะ นั่นแหละ นี่พวก ที่ว่าสร้างประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ เออเฮาก็จะพึ่งไป อันนั้นนี่กับเขาคือจะพึ่งไปเชื่อหรือบ่เชื่อ ดูผลงาน ดูปรากฏการณ์อันเกิดที่ตาเฮาเห็นได้จับต้องได้พิสูจน์ดมกลิ่นได้นี่ล่ะ นั่นแหละคนส่วนมากที่ยกตนเป็นคนสำคัญ ว่าแต่ของนั้นมีความดีบางคน ก็เข้าใจเราก็ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งลูกศิษย์เราบรรลุธรรมตั้งหลายคนนี่เห็นผิดนี่พวกเฮาบอกพวกเฮาเด้อ เฮาบ่ว่าไผบรรลุหรือบ่บรรลุ โตเฮาเองก็ยังบ่บรรลุหยังจักว่าล่ะ โตเฮาเองก็บ่บรรลุหยังซื่อๆอยู่ ลักษณะนั้น ได้ยินได้ฟังมา เออ จากผู้ใดนำน้อมเข้าไปหาตนเอง ก็สิเห็นตนเอง เห็นตัวตนของตนเองที่ยังกำลังยกตน ว่าตัวเองเออเป็นครูบาอาจารย์เออลูกศิษย์เรา ก็บรรลุธรรมเบิ่งดูนะ ตัวเองบรรลุหรือบ่บรรลุนะแต่ว่าให้น้อมให้น้อมเข้ามาหาตัวเอง หลายคนอยู่ได้ยกอ้างว่าตัวเองเป็นอาจารย์เนาะ มีลูกศิษย์บรรลุธรรม คนที่ ก็มีในแต่ในตำราท่านแหละที่พวกเฮาได้ฮู้ได้เห็น ได้ได้ยินได้ฟังมา <coughs> คือพุทธเจ้าเนี่ยเออเพิ่นพยากรณ์ได้ผู้นั้นได้โสดาสกิทาคานาคา แต่ว่าทุกมื้อนี้ให้ระวังนะ เพิ่นสิเว้าเฉพาะในวงบ่เพิ่นบ่กล้ามาเว้าประกาศออกสาธารณะโดยทั่วไปดอก คือปู่มันปู่บัวจังซี่เพิ่นก็เว้าแต่ในวงของเพิ่นเฮาบ่ไปรู้ไปเห็นนำเพิ่นดอก นะ ส่วนคนธรรมดามาพยากรณ์ว่าผู้นั้นผู้นี้บรรลุอันนั้นอันนี้ ก็เป็นเรื่องของเขาเหมือนเดิมอันนี้เฮานำความเห็นต่างๆออกมาแสดงเพื่อให้พวกเฮานำความเห็นเหล่านั้นความคิดเหล่านั้นน้อมเข้ามาสอนตนเด้เออเฮาบ่ว่าเขาเฮาบ่ว่าเล่าอีกเฮาบ่ว่าไผ นั่นแหละ ทั้งเบิดมันต้อง ปล่อยออกให้หมด เมื่อไหร่หมดทิฏฐิเมื่อไหร่หมดความเห็นนั่นแหละเออมันสิว่างๆว่างๆเอาหยังวัดความรู้สึกเด้อ เครื่องวัดตนเองคือความรู้สึกตนเองถ้ายังมีความพอใจอยู่ ความไม่พอใจก็ยังมีอยู่ยังมีความเกิดอยู่มีความเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เนี่ยเขาเว้ามากระทบกระทั่งแนวใดก็ช่าง เขายกย่องสรรเสริญมา มันก็ฮู้ซื่อๆบ่มีอารมณ์ความรู้สึกในความ ภูมิใจก็ได้ยิ้มยิ้มย่องขึ้นมาบ่มีเด้เขาด่า เขาว้าวแบบใดก็ช่างความเสียใจก็บ่มี แต่ว่ามันรู้ว่าเขาด่าความนี้รู้ว่าเขายกย่องความนี้ เออมันบ่กระเทือนเข้ามาเด้ในความรู้สึก นี่ต่างหากวางความเห็น เออบ่มีความเห็นใดๆทั้งสิ้น และจังว่ามันบ่มีไผละกิเลสให้ไผได้บ่มีผู้ใดละความคิดไผได้ ตัวเฮาเองต่างหากต้องละเองต้องเห็นเอง เออ นี่แหละให้เบิ่งจังซี่ ถ้าละให้ได้พระพุทธเจ้าละให้เฮาแล้วเด้อ พระพุทธเจ้าโอ้ยพวกเฮาสิไปเสียดเสียวหยังกับเพิ่น ให้เทียบเบิ่งลักษณะนี้เทียบนี่เทียบเพื่อข่มตนเองไว้ข่มความคิดเห็นตนเองไว้อย่าไปหาแสดงนั่นนี่ <coughs> คนที่อยู่ต่อหน้าต่อตาพระพุทธเจ้าเป็นพี่น้องญาติเพิ่นแท้ยังตกนรกตั้งเยอะ คนที่เดินตามก้นเพิ่นไปแท้ๆจับชายผ้าเหลืองเพิ่นแท้ๆบางคนก็ยังตกนรก เคยอุปถากกับเพิ่นบางคนก็ตกนรกเห็นบ่ เป็นภิกษุ บัดนี้มี ยังแสดงความเห็นของเจ้าของ เริ่มต้นแรกก็สมัยนั้นบ่ทันได้มีพระอุปถาก ที่เป็นผู้เลิศทางอุปถากคือพระอานนท์เด้สององค์สามองค์เถียงเพิ่นเพิ่นว่าอย่าไปทางนั้น โอ้ทางนั้นมันได้หลายสิไปอีกมันสิได้กว่าเก่าไปบิณฑบาตเพิ่นว่าอย่าไป บ่ฟังความเพิ่นเห็นว่ามันดื้อดัน อ่ะก็สั่นก็ขอพระองค์ รับบาตรไปเอาเองวางบาตรเพิ่นไว้กับดินแล้วย่างไปเจ้าของ ไปถึงพุ่นโจรฆ่าตายซ้ำนั่นเห็นมันตกนรก เออเป็นจังซั่นแหละ ผู้ที่สองกับว่าเหมือนเดิมอย่าไปทางนั้น ผู้เจ้าว่าทางนั้นมีอันตรายนะ เออ กษัตริย์ขอพระศาสดาจงถือผ้าแห่งตนเถอะก็ว่างของเพิ่นไว้กองก้อนหินมา ว่างไปตามพื้นหญ้ามา ไปถึงเออปนจนเอาบริขาร แล่นกลับมาหาเพิ่นจังซั่นก็มีเกิดจิตใจสมอง นั่นแหละหลายอยู่เด้ จึงบอกว่ามันบ่มีไผละหยังให้ไผได้เด้อ หันมาเบิ่งความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง เออ อันใดที่มันบ่ยุ่งเกี่ยว มาทำลายร่างกายบาดเจ็บเสียหายของเฮานั่นน่ะเฉย บ่ต้องดึงความคิดอันมันเข้ามาอย่าดึงเข้ามาคิดบ่ต้องเอาชนะไผ บ่ต้องเอาชนะมันเลย เพราะว่าเฮาอยากชนะนั่นแหละเฮาจึงแพ้มาตลอด ความพ่ายแพ้ แก่ตนก็คือพ่ายแพ้ความเห็นของตนนั่นแหละ ที่เฮาเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าความอยากชนะผู้อื่นนั่นแหละ จังซั่น จังว่าให้แต่ละคนได้ยินได้ฟังเรื่องใดข้อมูลเรื่องใด น้อมเข้ามาหาตนเองมาเบิ่งความคิด ของเจ้าของเองมาเบิ่งความเห็นตัวเองว่าสรุปลงแนวใดแล้วมาเบิ่งความรู้สึกของเจ้าของเอง นี่ต่างหากว่าบ่ต้องไปเอาชนะไผดอกมันมีแต่แพ้เบิดที่เกิดมานี่แพ้เบิดแพ้กิเลสเจ้าของแพ้ความเห็นเจ้าของแพ้ตัณหาเจ้าของ เออ หรือว่าพวกเฮาเตือนกันอยู่ตลอด บ่ต้องตอบ คอมเมนต์ไผ เขาด่าแนวใดก็สร้างให้เบิ่งเจ้าของคือเตือนไว้นั่นแหละ เออ ถ้าเขาย่องดีใจ ดีใจเพราะหยังมันถือกับที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ว่าถูกต้อง แต่เขาด่า ก็บ่ถือกับที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้โดยความเห็นอีกแม้กระทั่งถ้าเขาด่าครูบาอาจารย์เจ้าของเข้าใจบ่ เอออย่าวืดเขาวืดเข้ามา อยากเอาชนะเขาเด้นั่นแหละคือความพ่ายแพ้นั่นแหละมาร มารก็คือตัณหาของเองที่อยากเอาชนะเขา เอออยากบอกในสิ่งที่ถูกนั่นตัวเองกำลังผิดเข้าใจว่านี่ เออถูกหรือผิดเขาต้องเรียนรู้ในตัวเขาเองเด้ เขาต้องเรียนรู้ในตัวเขาเองประสบการณ์เขาเองที่สอนเขาเอง นั่นสั้นแหละ <coughs> จังว่าแต่ละคนนั้น ฟังไว้ดีๆบ่จำเป็นต้องไปนั่นนี่กับไผหรอก เออหลวงพ่อก็ยังบอกอยู่เมื่อคืนก็ยังเว้า เขาด่าครูบาอาจารย์ศูนย์ใส่เขาเขาด่ากูเขาบ่ได้ด่ามึงก็ยังบอก เออสูสิไปศูนย์อีหยังศูนย์แทน เออกูซื่อๆอยู่ สิมาศูนย์แทนกูเฮ็ดหยังนั่น นี่คือคำบอกจากว่าบอก จังซั่น บ่มีผู้ใดละอิหยังให้ไผได้บ่มีไผแก้กรรมไผได้บ่มีผู้ใดเอาความเห็นไผได้ผู้นั้นสิลงความเห็นตัวเอง เป็นจังซั่น ถ้าละก็ละในความเห็นตัวเองมันได้ อย่าลืมเด้ มานะทิฏฐินี่บ่แม่นธรรมดาเด้มานะแปลว่าใจของเองไอ้ เออ ทิฏฐิแปลว่าความเห็นที่ฝังแน่นยึดมั่นถือมั่นแต่ในความถูกเป็นบ่ถูกหยังถูกกับพระไตรปิฎกนั่นเด้ ถูกกับพระไตรปิฎกหรือถูกกับหยังก็แล้วแต่นี่แหละจังว่ามันเป็นอันตรายเด้อ การสิไปแสดงความเห็นตอนนั้นอันนี้ ให้เขายอมรับตัวเองนั่นแหละ กับความรู้ทั้งหลาย บ่ว่าสิได้ยินได้ฟังอ่านจากไตรปิฎกอย่างต่างๆ อย่านำกลับมาทำลายตัวเองการทำลายตัวเองคือนำความรู้ไปสังหารผู้อื่น เออไปพยายามเอาชนะเขาพยายามอธิบายแต่ว่าไม่รู้อารมณ์ความรู้สึกของเรา ดีใจ ที่เขาเห็นตามเราก็เป็นโทษเสียใจที่เขาไม่เห็นตามเราก็เป็นโทษ เนี่ย ว่าเขาเน้นตัวนี้ นี่แหละจึงบอกว่าความรู้จริงกับความรู้จำมันต่างกัน เออ เฮาเดินไปตามป่าตามดงนี่ปุ๊บนี่อยู่ในลมหายใจได้บ่นี่ต่างหากความรู้เฮา นี่ความจริงของเฮาเอง อยู่กับลมหายใจได้บ่อยู่กับอาการปิติได้บ่ จึงบอกให้ทุกคนสร้างเครื่องอยู่แห่งตน สร้างวิละวิหารธรรมแห่งตน อยู่กับความรู้สึกนึกคิดของตน เออจึงบอกว่าสร้างเครื่องอยู่ ก็บอกว่าให้อยู่กับจิตที่มันปีติปราโมทย์นั่นเอง เอออยู่กับตัวนี้แหละ เกิดอิหยังขึ้นได้ยินได้ฟังอิหยังขึ้นปั๊บรีบกลับเข้ามาสู่อาการปิติปราโมทย์ในจิตแห่งตนนี่แหละ ที่มันเกิดขึ้นกับกายตนกายเวทนาจิตนี่เป็นคำเว้าที่เพิ่นเป็นหลักสูตรบันโต ผู้เฮ็ดจริงๆปฏิบัติจริงๆนั่นนะเออ มันสิอยู่ในกายจริงบ่ เออลมหายใจคือกายในกายอันนึงนั่น มันอยู่ในตัวนี้ได้แล้วประคองไว้ดีแล้วอาการปิติมันเกิดสิอยู่ในระหว่างลมหายใจกับปิติได้บ่เออนี่ต่างหาก จิตในจิตคือควบคุมความคิดเจ้าของเอง อ่ามีสติระลึกรู้อ้าว เฮากำลังคิดไปถึงผู้อื่นในตัวนี้กลับมาลมนี่แหมความจริงมันแหม ไปนั่งอยู่กลางคืนผู้เดียวเดินจงกรมกลางคืนผู้เดียวก็สร้าง เออ ความจริงมันอยู่ในลมจริงบ่เออมันอยู่กับอาการปิติของตนจริงบ่ เออ นี่แน่เฮาเอาตัวนี้เด้ นั่นแหละอยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปมันก็คอย การที่ไม่คิดถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นแหละคือการละ เออเพราะ การได้ยินได้ฟังมันมันรู้มันสรุปลงได้เท่ากันเบิดแล้วล่ะไผก็ดีอนิจจังทุกขังอนัตตารู้ล่ะทุกอย่างมาเที่ยงทุกอย่างเกิดดับแบบนั้นแบบนี้เออแต่ว่าแต่ของสิละได้จริงๆบ่ในความเกิดในความดับอีกต่างหาก นั่นแหละจึงบอกว่าถ้าบ่อยากทุกข์ ก็จะไปคิดถึงไผ เข้าใจบ่ล่ะ แต่มันไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้ก็เกิดขึ้นแล้วความรู้สึก เออเดี๋ยวก็เป็นห่วงเดี๋ยวก็สั่งเลยคนผู้เดียวนั่นแหละ ยกตัวอย่างคือพวกมีลูกนั่นแหละ เออ มันก็เกิดขึ้นจากบุคคลอันเป็นที่รักนั่นแหละ เออโอ้ยมันอยู่จังใดน้อนี่เป็นห่วงละทุกข์ละ อืมเป็นจังซั่น <coughs> ถ้าบ่เห็นแล้วเป็นนั่นเป็นนี่ขนาดเห็นแล้วก็ยังสร้างอารมณ์ในบุคคลผู้เดียวบอกมันมันบ่เฮ็ดสูนขึ้นใส่มัน เออแต่มันเฮ็ดก็ดีใจนำมันเข้าไปแน่อีก เออถ้าบ่เห็นมันก็ห่วงมันแน่อยู่ในคนผู้เดียวนั่นแหละบ่ได้มีหยังยาก นี่แหมความจริงมันอยู่หม้องนี้นั่นเด้มันบ่ได้หยังยากเด้ เพิ่นเว้าไว้ถูกเบิดแล้วแหละถ้าสิเว้าเรื่องถูก เออทุกข์เกิดขึ้นจากสิ่งอันเป็นที่รัก นะ เออแล้วก็สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดเพราะความ ห่วงหาอาลัยซึ่งกันและกัน ถ้าบ่อยากห่วงบ่อยากหาบ่อยากอาลัยก็อยู่ในลมหายใจหั่นเด้ นี่ สิอยู่ได้จริงหรือบ่จริงต่างหากล่ะบัดนี่แค่คำบอกคำเว้าซื่อๆเด้นี่ เอออยู่ในลม อยู่ในความรู้สึกแห่งตนเด้ออยู่กับปิติเด้อ นี่คำบอกแต่ผู้นั้นสิจริงหรือบ่จริงต่างหากล่ะ เออ ว่าอยู่อยู่ภาวนาอยู่ เอออันคำเว้าซื่อๆเด้แต่ความจริงมันโกหกตัวเองไม่ได้ดอก นั่นแหละจังซั่นนะให้ทุกคนเข้าไป เออพิจารณาตนเอง อย่าความรู้ทั้งหลายมาสังหารตนเด้ เออ อันนี้จังว่ามันเป็นแค่จินตนาการก็มันอยู่ในวงแคบๆเออ ผู้ใดอ่านได้ก็เรียนก็ได้ ก็จำได้ แต่ผู้ใดทำได้ต่างหากล่ะ ตัวนี้ต่างหากที่เป็นของเฮาเอง อย่างว่าทุกคนนำไปน้อมเข้ามาหาตนอ่ะพอละ
ยะถาวา